นั่นเนี่ย
ตอนนี้มัน drop เพราะแดดไม่มีเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่แดดมันทึบโอ้ทำโครงเหล็กหลังคาอย่างนี้ นี่นะใบแบะเยอะมากเลยนะใบแบะ แต่เจ้าของยังห่วงอยู่ ถ้าเพื่อนๆมาด้วยตัวเองนะสวนอยู่ไม่ไกลนะอยู่ตรงข้ามกับไฟฟ้าลพบุรีอะ อะไรนะเขาเรียกไฟฟ้าไอ้นี่ สถานีไฟฟ้าย่อย ลพบุรีอะ นี่ดูเนี่ย
มีหลายต้น
มีเยอะมีเยอะมาแบ่งเอาไปขายได้เลยจริงถ้าใครไม่มีไม้ขายนะมาเอาได้เลยนะมีแต่สวยๆเนี่ย ดูได้เลยเยอะมากเยอะมาก
มีแบ่งได้
มีแบ่งได้เอาไปไลฟ์ขายได้เลยนะเนี่ยแม่ค้าที่ยังไม่ได้ว่า
บ้าง
หาไม้ไม่ได้มาได้เลยมีทุกไซส์มีทุกขนาดอ่ะ จริงเนี่ยแล้วแบบเนี้ยสีอ่ะ
อันนี้ครับแบ่งให้เฉย
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหสีไปไกลเนี่ยเนาะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไปไกลสีเนี่ย
นี่มันออกดำชมพูแล้วเนี่ย
สวยมากเลย เยอะมาก
นี่
เนี่ยโอ้โห สีบ้าแต่เล็กอะแล้วไซส์น้อยๆงี้เพียบเลย เยอะมาก
ก็มีทั้งเริ่มเปิดด่างมั่งเริ่มเปิดสี
เปิด แต่ไม้เปิดช้ามันจะสวยเนาะ ชอบไม้เปิดช้า เนี่ยดูสี
นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โห แพงไหมอย่างเงี้ยใจละลายเลย
<laughs> หลายบาทอยู่
หลายบาทอยู่
<laughs>
อย่างเงี้ยเพราะว่ามันสวยแบบสวยไส้แตกอะ โอ้โห แล้วนั้นอะไรอะ
โชคเหมือนกัน
โอ้โห
ไซส์ใหญ่
ไม่ได้มากี่ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงโอ้โหต้นนี้ที่ไปเอามาจากไอ้นู่นใช่ไหม
ใช่ของอันไหน
เนี่ยที่
อันนี้ผมซื้อมาแต่เล็กแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นที่ว่าไปเอาบ้านไอ้เจ้าโอนะ
ไม่ใช่ อันนี้หน่อ
หน่
ยอดมันอยู่ต่างหาก
อ ถ้าแบ่งหน่อแพงไหมอย่างเงี้ย
มันไม่มีรากเลยเนี่ยผมรอรากอยู่เนี่ยลองหั่นไปเช่ไปไล่รากแล้วก็ไม่ได้ นี่บุตรป้าพินที่ผมเอาป้าพินมา
เป็นไรล่ะน่ะ
อะเป็นไรล่ะ
ยกยอดแล้วยาวขนาดนั้นน่ะ
ยังรอตากำลังมาเนี่ย
หรือแกหน่อไปได้หน่อยัง
ยังไม่ได้แงะเลย เนี่ยเอามาจากป้าพิน
โอ้โห มีหน่อใช่ไหมน่ะ
หน่อนี่หน่อ
หน่อมีหน่อแต่ไม่ยอมแตกใบ
ยัง
ใจร้าย
นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็บุตรซื้อป่ามา
โอ้โหทำไมโหดขนาดนั้นล่ะซ่อนร้ายทำไมซ่อนซะลึกอ่ะ
ไม่รู้ดิเนี่ยก็อย่างนี้ผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เออแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอ้ยอายจังเลยขายบุตรมาหน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่อายอะไรเหรอที่สวยๆก็ไม่มี
เออแต่อันนี้สวยเออสวยจริง
นี่ก็ ทำเอ็นรอให้หน่อนี่เนี่ยตุ่มเนี่ย
เออมาแล้ว
หน่อจะขึ้นแล้วเนี่ย
ชอบเลี้ยงขี้ควาย
<laughs> ไปเรื่อย
เลี้ ยงขี้ควายมันงามไวดิมันงามไว
มีไม้หลายๆตัว
โอ้โหดูสีเนี่ย
นั่น มันโทรมมาจากไอ้นี่ไง
แดดจัดช่วงนั้นนะเนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้ก็ เอาเข้ามาใหม่
โอ้โห อันนี้มันส้มทรงใบมันสวยเนาะ
ครับกำลังไล่แดดอยู่
เนี่ยแล้วทรงเนี้ยเนี่ย
อันนี้เราซื้อมาทำแม่โดยเฉพาะ
อันเนี้ยทรงเนี้ยหายาก
ใช่ นี่
ทรงนี้หายากเนี่ยทรงอย่างเงี้ย
อันนี้ดำสามสีเลย
มันไม่ได้สีอย่างเดียวมันได้ทรงด้วยแบบเนี้ย ชอบเนาะโอ้โห เยอะมาก
นุ่นดำใบหนาปึ๊กเลยนะ
เยอะมาก นี่เพลินของจริงนะดูบอลสีเอามาวาง พอกันเลยวิธี
มันก็ไปเรื่อยทำไปเรื่อยป่า
<laughs> สวยจริง
ทำไปเรื่อยอันนี้ก็เนี่ยเพิ่งจะมากลับมาฟื้นเนี่ย จากหน้าร้อน เริ่มออก
และอีนี้
อะไรครับ
อันนี้อุ๊ยโอ้โหไม่เป็นไร
อุ้ย
แหมทรงใบสวยแต่ไม่มีสี
ไม้พา
ไม้พาไหมไง
ถ้าคนเล่นโชคเขาก็จะได้ยินคำว่า PAH อยู่ไม้พาแอนทูเรียมไฮบริด
อ๋อ
บ้านของท้าวนาลี
อ๋อมันสวยแต่มันสวยแปลก
เขาผสมเงินหนามาแล้ว
อ๋อ ถึงว่าใบมันถึงเด่น
นี่ก็ผสมเงินหนามานี่ก็ไม้พา
อ๋อ
ให้ดูลายดูลาย
เออเออใช่ใช่ใช่
นู่นกับไม้พาทั้งนั้นแหละไม้ดำอ่ะ
อ๋อไม่ไอ้
ซื้อไม้ดำ
โอ้
แต่เพาะลูกมามันด่าง <laughs> นู่นอันนั้นของ
เออ
นู่นออกม่วง
ที่ไปเอาบ้านเจ้าอาร์ตเหรอ
ไม่ใช่เอามาจากบ้านไอ้ฝน
อืม
ผมยกยอดไว้ต้นนึง
โห นี่ตั้งอย่างนี้นี่
นี่แข็งเป๊กเลยเนี่ย
อือหือใบอย่างเงินหนาเลยแพงไหมอย่างเงี้ย
ตอนซื้อมาก็หลายร้อยอยู่บางต้นก็เป็นพัน
โอ้โห โอ้โห
เพราะว่า เอฟแข่งกัน
โห
เนี่ยชุดเนี้ยเงิน
เงินหนาผสม
ไม้พา ไม้พาทั้งนั้นเลย
โอ้ถึงว่าใบมันหนาแข็งยิ่งต้นนี้เนี่ยโอ้โห
เนี่ย เนี่ย ต้นนั้นยังไม่เท่าไหร่
โอ้โห ไม่ที่มาไม่ทัน
โต๊ะนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยแทบทั้งนั้นเลย
โอ้โห ใจละลายดูด้วย
เดินไปงั้นเรื่อย
ที่บ้านขายก็ขายกินอย่างเดียวเลยช่วงนี้ไม่ได้ซื้อข้าวเลย
ๆนี่ก็ดำ
นี่ก็ดับ
เนื้อซ่อนเนื้ออยู่ข้างใน
เออ
นี่ยังไม่ได้เก็บเกสรเลย
อืม
มันชื้น
มันชื้นนี่ดูต้นนี้เนี่ย
ครับ
สีเนี่ย
ค่อยๆเดินมาปะ
กระดูกชัด อันนี้กระดูกมันชัด
มันยังไม่ฟื้นดีเลยนะเพิ่งฟื้น
ใบไหม้กระดูกชัดแจ๋วอันนี้อย่างนี้เขาเรียกทับทิมป่ะ
ไหนครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่สีมันสวยเนาะ
นี่ลูกทับทิมเนี่ย
อ๋อ
นี่ลูกทับทิม
แต่แปลกนะทั้งโต๊ะชอบต้นนั้นน่ะ
ก็ของป้าเอามา การุด้า
ไอ้ต้นนั้นน่ะ โอ้โห
มันชะงักร้อนอยู่ไงมันก็เลย ยัง
โอ้โห ตาถึงนะเรา จำไม้เจ้าของไม่ได้โอ้โหมันมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มันโทรมมาเยอะเลย เพิ่งจะน่ายอดใหม่เพิ่งจะมา
โอ้โห โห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 
เนี่ยหน่อเขาเนี่ยยัง ไล่อยู่เนี่ยหน่อ เนี่ยแยกหน่อออกมาตอนนี้
อ๋อ
กำลัง ไล่มาให้รอดมาจากร้อนนี่กำลัง
โอ้ แสดงว่าตอนซื้อไอ้เราก็ตาถึงนะเนี่ย
ไล่อยู่
สี แม่เอ้ยแม่เจ้า
ปีหน้าลูกไม้เยอะ
สวยมาก
นี่ก็ไม้พายนะเนี่ยป่ะ
ใบมันหนาเนาะ
เนี่ยดูป่ะ
ใบมันหนาหนาสวยๆใบมันหนาแข็ง
ไม้เพิ่งฟื้นจากไอ้นี่ร้อนมา
โคตรสวยอะต้นเนี้ย อ๋อถึงว่าเราทำไมชอบ ทำไมเราชอบ
เนี่ยดูเลย อันนี้มันก็
อีนี้มันก็สวย สวยแต่มันไม่มีเสน่ห์
มันโทรมอยู่ มันโทรม
<laughs> ใจปักอยู่ต้นเนี้ยถึงว่า
มันโทรมอยู่
ถึงบอกไม้ตอนนี้ระวังนะไม้เขาหายกันเยอะมากเลยไม่ค่อยไปถ่ายสวนใครนะสาเหตุที่ไม่ไปเพราะว่าเหมือนเป็นการชี้เป้าให้โจร ก็เลยไม่ค่อยออกถ่าย FC บางคนบอกยายพินทำไมไม่ไปถ่ายสวน ก็เลย
ไม้ผมขี้เหร่
<laughs> พูดไว้ได้ไม้ขี้เหร่โอ้โหแล้วฝักยาว นายผสมเกสรอะไรไว้อะฝักยาวๆอะ
น่าเอาไม้สีเข้าไว้
ไม้สีเข้าไว้โอ้โหลูก
ครับ เอาทรงแม่ใบทรงใบ
เดี๋ยวก็เอาสีเข้า
ความหนาของแม่แล้วก็เอาสีเข้าไป เขามีเชื้อด่างอยู่แล้วเขาเปิดด่างอยู่แต่ว่าเปิดด่างน้อย
ฝักน่าสนใจ ฝักน่าสนใจ
ก็ เสียดายว่าตอนฝนน่ะ หลากิน
นี่ไงขุมทรัพย์อย่างดีเลยเนี่ยเนาะ เงินล้วนๆ
นี่ไม้ก็คือไม้เพิ่งฟื้นจากแดดไอ้จากไอ้ร้อนมาครับยัง สะเทือนซางอยู่
เงินไม่มีเงินไม่มีเงินหมดเงินหมดเอาไปทางไหนซื้อต้นไม้กันครับ
นี่ดูต้นนี้นี่
นะ โอ้ แพงไหมอย่างเงี้ย
หลายบาทจ้ะ
หลายบาทเนี่ย ใจละลายแต่ละต้นเนี่ยดูเนี่ยดูสีเนี่ย ส้มปรี๊ด
ยังไม่ออกแดง